ครับอยู่กับช่อง TRACTOR LOVER Channel นะครับ วันนี้ก็มาซื้อคีบนะฮะในราคา 320,000นะครับนี่อยู่ที่บ้านหนองนุ่มใหญ่ตำบลตุมใหญ่ อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะนี่คีบ นี่ ก็กำลังจ่ายเงินกันเลย นี่ฮะ ยังจ่ายเงินกันเลยนะครับ นี่ก็ นะครับคันนี้ที่ผมซื้อนะฮะ300,000นะฮะ คันเก่าก็ขายทิ้งนะฮะฟอร์ด ขี้เกียจซ่อมนะฮะ <coughs> ก็ขายไป นะครับ ขายไป 75,000นะฮะ ขายซากไปเลยนะฮะ นี่ก็เป็นจอนเดียร์ 5310นะครับ5310คานหน้านะที่เขาทำมาใหม่ ก็แถมนะหลังคา นะแล้วก็ผานไถ นะครับแล้วก็ล้อเก่าของเขา นะครับล้อเก่า นี่ นะครับ นี่ 5310นะฮะคันนี้ ก็เอาไป เสริมนะจอนเดียร์อยู่บ้านก็จะเป็น2คัน นี่ นะครับ ของปอเสรี โชคชัยแท็กเตอร์นะครับ คีบ 320,000นะครับผม วันนี้ก็มาจัด คีบนะจากช่อง TRACTOR LOVER Channel นะครับก็มือสองไปก่อนนะครับ มือหนึ่งก็ เป็นขาลงแล้วฮะเขาไม่ให้เผา ก็เอาไว้คีบมันคีบอะไรไป นะครับ คันนี้ เอาอุปกรณ์ขึ้นรถแล้วนะครับนี่ก็ผานไถ นี่ก็เป็นหลังคากับล้อเก่าของเขานะครับ ครับนี่ก็ได้ผานมาแล้วนะครับนี่กำลังจะเอาขึ้นรถนะครับ พื้นที่ก็ค่อนข้างแคบนิดนึงนะครับ เหล็กถ่วงนะฮะ ชุดล้อหน้า แล้วก็หลังคาแล้วก็ผานนะฮะกำลังจะยกตัว ใบมีดหน้าออกมานะครับ ก็กำคีบขึ้นมาแล้วนะกำไอ้ใบมีดขึ้นมาแล้ว มาแล้วนะครับใบมีดหน้า มาเลย ทั้งหมดนี้ก็ซื้อ 320,000นะครับ ก็ เอาไปใช้งานต่อ เรียบร้อย ก็ใส่อุปกรณ์มาเรียบร้อยนะครับเตรียมกลับบ้าน เอ้ย ครับนี่ก็เตรียมเอารถคีบขึ้นรถนะฮะรถขนอ้อยแล้วนะฮะ นี่ก็อ้อยแต่งไว้วิ่งกับรถตัดอ้อยนะครับ นะ
จังหวะมันสิได้ทั่วบ่ จังหวะมันสูงโพดมันสูงโพด มันสิโตดิรถไฟฟ้ามันจะบ้างนี่
ต้องเบิ้งบันไดมันได้หมดแหละ ก็มาเทียบฝั่งนะครับ เอารถคีบขึ้น ก็เอากำลังจะเอารถ คีบนะครับขึ้นรถ10 ล้อ พอดีเป๊ะ ดากจุดิน โอ้โหดิน ขึ้นไปแล้ว
คนเนาะ
เออเรียกตนมัน
เสียตัวมันเดียวขายงัวนั่นล่ะ
เออมันก็เป็นคนน้ำมันเยอะลังเทียก็ได้ ที่จะคัดเก่านี่ ขายราคาด้วยเนาะแต่มันเป็นการแต่มันแต่หัวมันไปตรงมัน
มันซื้อมาก็บ่ได้เฮ็ดหยังจักเที่ยเนาะ
ก็เดินหนาไปไกลๆไปก็ได้
มันก็บ่ได้เฮ็ด
เอ้ยไปเดินหนาห้องเนาะ เบิ่งรถเบิ่งรถเออ เห็นเนาะ พอพอ